พูดไปสัญญาณไมค์ผมถูกตัดตลอดเวลานะฮะ มีความแบบว่าปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะฮะ เอาล่ะ งานของเรา JourneyofGLOW by Galderma แอบถามสนุกสนุกครับ คุณคิดส่วนไหนของคุณที่ glow ที่สุด
ขอดูใกล้ๆได้ไหมครับแบบนึงนะโอเค
เอ้ ย
ไม่ค่อยแน่ใจเลยว่าตรงไหน glow ที่สุดนะครับ
ส่วนไหนดีครับ
อะไรนะครับ glow ทั้งหน้าเลยครับ
อันนี้ตอบแทนแล้วใช่ไหมฮะ
อะไรนะครับ
คุณจุงตอบแทนคุณดังใช่ไหมบอกว่าเฮ้ยของดังนี่คือ glow ที่สุดคือหน้า
อันนี้ผมเลือกให้เขาเดี๋ยวให้เขาเลือกให้ผมบ้างนะ
อ่า
ดีครับ
ใช่ไหม
ได้ไหนไหนหันมาหน่อย ส่วนที่ glow ที่สุด
โอ้โอ้โอ้มีสัมผัส มีการตรวจสอบ โอ้โอ้โอ้
จะดูว่า glow ไม่ glow
เดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่
จะดูว่า glow ไม่ glow เนี่ยไม่ต้องจับก็ได้นะ
ก็ glow ทั้งหน้าเหมือนกันแต่คนเนี้ย
อ่า
glow ทั้งหน้าไม่พอ
ครับ
glow ทั้งผิวกายเลย
โอ
โอ้
ย
้
เอ๊ะ
คุณไปรู้มาจากไหนครับ
นั่นสิ
คิดซะว่า
ใช่
ผิวหน้าก็ได้ครับผิวหน้า
บางทีเราก็ สามารถจินตนาการได้
อ่าใช่
ใช่ไหม อันนี้คนนี้ไม่ต้องจินตนาการก็ได้ครับ
เอาล่ะครับ
อันนี้มันก็เวอร์เกิน
อะไร
<laughs> เอาล่ะ เราจะปล่อยให้คุณได้คิดกันต่อเองนะฮะ เราจะไม่ขยี้นะฮะว่าเป็นอะไรยังไงนะแต่ไปต่อดีกว่าอยากรู้ครับ
ครับ
สองคนได้ข่าวว่าคุณเป็นปาท่องโก๋มาก คือคุณแบบตัวกันแบบติดกันเลยนะฮะ อยากรู้นะว่า
อะไรครับ ใครอะใครครับฮัลโหล
ยังไงครับ
ว่าใครเป็นสาย take care มากกว่ากันผมรู้ว่าคุณจุงเป็นสาย skinship แต่ว่าสาย take care เนี่ยใครมากกว่ากัน
ต้องถามแฟนคลับดีกว่าเท่าที่เห็นใคร take care กันมากกว่ากันครับโอ
จุงเห้รอ
นี่มา
จริงเปล่า
เท่ากันใช่ไหม
อ๋อ
เท่ากัน
เท่าไหม
นี่แต่วันนี้ผมให้เขานะเพราะว่าเดี๋ยววันนี้เขาพาผมไปกินข้าว
คือจริงๆ เรามีวิธีการ take care คนละแบบครับผม
โอ้
ยังไงครับ
ของเขาจะเป็นแบบ feel skinship อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ครับ
แต่ของดังอาจจะเป็น feel แบบ เอ้ย เราจะนึกถึงเขาสมมติเราทำขนมนู่นนี่นั่น อาหารนู่นนี่นั่นเขาจะเป็นคนแรกๆที่ได้ชิมตลอด
อืม โอ้
หรือไม่ก็แบบ เออเนี่ย โห เอ้ยจริงๆ อยากเล่านะ แต่ว่ามันยาว เล่าได้ไหม
ได้เลยครับ
แต่แรกๆเลย
เอาเลยครับเอาเลยครับ
มีเวลาฮะ
แรกแรก
เวทีเป็นของคุณครับเอาเลยครับ
แรก ตั้งแต่แรกๆเลยนะ อันนี้คือไม่เคยบอกที่ไหนมาก่อน
เอาละ
ที่นี่คือที่แรกครับผมที่ Galderma
ครับ
ก็คือ ตั้งแต่เราเจอกันวันแรกเลยอะ
อืม
ตอนที่เพิ่งได้เล่นแล้วแต่ดาวอะ
ครับ
ตอนแรกเขามาจากตุรกี
อ่า
แล้วคือตอนแรก เอ้ย เขาก็คือเพิ่งถึงไทยยังไม่ได้แบบมีที่อยู่นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เราก็คือเอ้ยเพื่อนไม่เป็นไรมานอนบ้านได้นะ หรือว่า เดี๋ยวหาคอนโดให้เดี๋ยวแบบใช้เส้นแบบหาถูกๆให้เลย
ราคาดีๆอืม
ตั้งแต่แรกๆเลยเอ้ยไม่มีรถ ไม่เป็นไรเดี๋ยวขับให้
โอ้ยนี่อาสาไปขับด้วย
อันพ่อขับครับ
ให้พ่อไปขับให้เลยเนี่ยนี่คือ VVIP ขนาดไหน
ใช่ใช่ ใช่ครับผมก็คือเอาจริงๆเราแบบเห็นเขามาแล้วแบบเราก็อยาก take care เขาครับผมใช่
ครับ
อ่า
แล้วตอนนั้นพอ
ใครอาจจะยังไม่รู้ detail ครับช่วงเข้าค่ายแรกๆอะไรเงี้ย
ครับ
เหมือนต้องไปตึกบ่อยมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็กำลังโดอยู่
ใช่
อ๋อ
แล้วเขาเหมือนมีคอนโดของคุณป้า
ใช่
พอดีก็เลยแบบไปเช่าเขาอยู่เลยครับใช่ตอนนั้น
อ๋อเอาแปลว่าชวนปุ๊บก็คือเอ๊ะเราคิดก่อนนิดนึงแต่สุดท้ายแล้วเฮ้ยเราตกลงไปกับเขาด้วย
แต่ ใช่แต่ตอนนี้ก็ผ่านเวลามา2-3 ปีก็มีบ้านเป็นของตัวเองแล้วอะไรอย่างงี้ได้อ่า
เอ อปรบมือได้ครับปรบมือได้ครับคนขยันตั้งใจทำงานแบบนี้นะฮะสุดยอดครับขอกลับไป
ใช่ใช่
moment นั้นได้ไหม
ได้เลยครับ
ครั้งแรกที่ดังติดต่อจุงไปอยากจะให้ไปดูแลไปขับรถให้ไปอยู่ห้องอะไรเงี้ยรู้สึกยังไง
อะไรนะครับ
ทำไมถึงตัดสินใจไป
ผมรู้สึกว่าใครๆก็คงรู้สึกดีถ้ามีใครดูแลใช่ไหมครับ ใช่ไหมอยากโดนดูแลบ้างไหมครับ ฮะ อยากใช่ไหมครับก็จริงๆก็
<laughs>
รู้สึกดีครับผมจริงๆมันเป็นช่วงแรกๆใช่ไหม
ครับ อืม
ก็ พอซื้อบ้านปุ๊บใช่ไหมครับบ้านอยู่ใกล้กันปกติบ้านห่างกันมากใช่ไหมครับผมแบบบ้านอยู่ใกล้ๆตึกอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้บ้านใกล้กันมากประมาณ10
ครับ อืม
นาทีขับรถไปถึงเลยแต่หลังจากที่บ้านใกล้กันอ่ะ ไม่ได้เจอเลย
อ้าวคือทำงานหนักใช่ไหม
ใช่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 แต่ส่วนมากจะเจอแบบ
อ๋อ
คือทำงานตลอดด้วยกันอะไรเงี้ย
แล้วมาเจอกันที่งาน
คือ 30 วันเนี่ย29 วันอยู่ด้วยกันแล้วครับ
ใช่ครับผม
โอ้โห
ใช่
สุดยอดจริงๆนะฮะแต่ไม่เป็นไรต่อให้ทำงานคนละที่แต่ใจมันใกล้กัน
อ่า
ไม่ได้ทำงานคนละที่ด้วยนะ
ก็ทำงานที่เดียวกัน
ทำงานที่เดียวกันด้วยนะ
เอาล่ะเอาล่ะสุดยอดจริงๆขออนุญาตครับ
ใช่
งานของ Galderma แล้วนะครับแหมคุณนี่ฮอตจริงๆสัญญาณไมโครโฟนผมสู้คุณไม่ได้เลยนะฮะ
มา
ไม่เป็นไรเราน่าจะเท่าเทียมกันครับดัง
ได้ครับผม
ครับผม
<laughs> สัญญาณเราเท่ากันจริงๆอยากรู้ครับว่าเราดูแลผิวหน้าของเรายังไงบ้าง อืม